หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบซีรีส์เกาหลี หรือติดตามสื่อต่างๆจากเกาหลีใต้ คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าคนในประเทศนี้ใช้นามสกุลคิมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์ ภาพยนตร์ และรวมถึงชีวิตจริงด้วย ข้อมูลทางสถิติพบว่าจากประชากรทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น คน มีคนใช้นามสกุลคิมมากถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบล้านแปดแสนหกหมื่น คน ทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมคนเกาหลีถึงใช้นามสกุลคิมเยอะขนาดนี้ซึ่งคำตอบนั้นไม่ได้มาจากสาเหตุเดียว เพราะเกี่ยวข้องกับบริบททางประวัติศาสตร์ และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในแต่ละยุคสมัย ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงรากเหง้าความเป็นมาของนามสกุลคิม ไล่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบัน ต้นกำเนิดนามสกุลคิมในยุคโบราณ ในยุคโบราณของเกาหลี การใช้นามสกุลยังไม่แพร่หลายเหมือนอย่างปัจจุบัน คนเกือบทั้งหมดมีแค่ชื่อ แต่ไม่มีนามสกุล ยกเว้นชนชั้นสูงอย่างขุนนางและราชวงศ์ที่ได้รับสิทธิ์ให้มีนามสกุลใช้เป็นของตัวเอง ซึ่งระบบนามสกุลในเกาหลีมีจุดเริ่มต้นในสมัยอาณาจักรชิลา ในช่วง ห้าสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล ถึงปี เก้าร้อยสามสิบห้า พวกเขาใช้นามสกุลเพื่อแบ่งแยกชนชั้นทางสังคม โดยอ้างอิงจากสายเลือดเป็นหลักผ่านระบบที่เรียกว่าโบนกอที่สามารถแบ่งผู้คนออกเป็นสามชนชั้นดังนี้ หนึ่ง คือเสี่ยงโก เป็นชนชั้นราชวงศ์ที่มีสายเลือดมาจากกษัตริย์โดยตรง และมีนามสกุลใช้ สอง คือจิงโก เป็นขุนนางระดับสูง และบรรดาพระญาติของกษัตริย์ ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็มีนามสกุลใช้เช่นเดียวกัน และสามคือฮงวาน ที่เป็นสามัญชนทั่วไป แม้ว่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุด แต่พวกเขาก็ไม่มีนามสกุลเป็นของตัวเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าในยุคนี้นามสกุลเป็นสิ่งที่ผูกขาดอยู่แค่ในกลุ่มชนชั้นสูงเท่านั้น ดังนั้นหน้าที่ของนามสกุลจึงมีเอาไว้เพื่อบ่งบอกสถานะทางสังคม ไม่ใช่เพื่อระบุตัวตนเหมือนอย่างในปัจจุบัน ส่วนนามสกุลคิมนั้นเป็นนามสกุลที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นนามสกุลที่มีสายเลือดของกษัตริย์ทันแฮผู้ยิ่งใหญ่ จึงทำให้เป็นนามสกุลที่มีเกียรติและมีอำนาจมากกว่านามสกุลอื่นส่วนในแง่ของความหมาย คำว่าคิมมีรากศัพท์มาจากภาษาจีนคำว่าจิน ที่แปลว่าทอง จึงถือว่านามสกุลคิมเป็นนามมงคล และผู้ใดก็ตามที่ใช้นามสกุลคิม แสดงว่าคนผู้นั้นเป็นผู้สูงส่งและมีอำนาจ หรือพูดง่ายๆว่าคนนามสกุลคิมคือพวกตัวตึงแห่งยุคอาณาจักรซิลลา สรุปแล้วในยุคนี้เป็นยุคที่เพิ่งมีนามสกุลใช้เป็นครั้งแรก จำกัดแค่ในกลุ่มชนชั้นสูงเท่านั้น ดังนั้นคนที่ใช้นามสกุลคิมจึงมีอยู่เพียงไม่กี่คน ยุคโคยอกับการขยายตัวของตระกูลคิม หลังจากการล่มสลายของอาณาจักรชิลาในปี เก้าร้อยสามสิบห้า เกาหลีก็ก้าวเข้าสู่ยุคอาณาจักรโคยอที่กินเวลาในช่วงปี เก้าร้ ร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง แม้ว่าราชวงศ์โคยอจะไม่ได้มาจากตระกูลคิม และระบบชนชั้นแบบโบนกอก็ถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ทว่าในยุคนี้สังคมก็ยังให้ความสำคัญกับสายเลือดและตระกูลอยู่ดี จึงทำให้ผู้ที่มีสายเลือดตระกูลคิมยังคงมีบทบาทสำคัญอยู่ พวกเขาดำรงตำแหน่งขุนนางระดับสูง เป็นที่ปรึกษาในราชสำนัก เป็นผู้นำกองทัพ และยังครองตำแหน่งสำคัญในระบบราชการหลายตำแหน่ง ซึ่งบทบาทเหล่านี้ส่งผลต่อจำนวนผู้ใช้นามสกุลคิมสองอย่าง อย่างแรกคือทำให้จำนวนผู้ใช้นามสกุลคิมมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากพวกเขาต้องแต่งงานทางการเมืองเพื่อรักษาอำนาจและขยายอิทธิพลออกไป อย่างที่สองคือตำแหน่งราชการ มันทำให้คนตระกูลคิมกระจายตัวออกไปตามหัวเมืองใหญ่ แตกต่างจากสมัยอาณาจักรชิลลาที่ตระกูลคิมจำกัดแค่ในราชวงศ์และพระญาติ จึงกระจุกตัวกันแค่ในเมืองหลวงคองจู สรุปแล้วในยุคสมัยโคยอจำนวนของผู้ใช้นามสกุลคิมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และกระจายตัวไปทั่วทั้งดินแดน แต่ต่อให้พวกเขามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นแค่ไหน แต่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดี เมื่อเทียบกับประชาชนที่ไม่มีนามสกุลใช้ ยุคโชซอนกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ในยุคโชซอนนี้กินเวลาในช่วงปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นยุคที่ระบบราชการพัฒนาขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อราชวงศ์โชซอนต้องเผชิญกับแรงกดดันจากจักรวรรดิญี่ปุ่นและชาติตะวันตก ประกอบกับมีปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก จึงจำเป็นต้องแก้ไขสถานการณ์ โดยการปฏิรูประบบสังคมและเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน ซึ่งหนึ่งในการปฏิรูปครั้งสำคัญ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการปฏิรูปคับโอ เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีเป้าหมายหลักสามประการ ประการที่หนึ่งคือการยกเลิกระบบชนชั้นแบบเดิม เพื่อทำให้คนในสังคมมีความเสมอภาคกันมากขึ้น สอง คือการจัดทำทะเบียนสำมะโนครัว เพื่อใช้ในการระบุตัวตน จะได้จัดเก็บภาษีอย่างมีประสิทธิภาพ และสาม คือการอนุญาตให้ประชาชนทุกคนสามารถใช้นามสกุลได้ ซึ่งจากทั้งหมดนี้รวมกัน ก็ทำให้สามัญชนที่ไม่เคยมีนามสกุล เริ่มมีนามสกุลใช้เป็นของตัวเอง ผู้คนบางส่วนก็คิดนามสกุลใหม่ขึ้นมาเองแต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่เลือกเอานามสกุลเก่าแก่มาใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนามสกุลคิมจะได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับชนชั้นสูง และมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ซึ่งเมื่อสามัญชนได้ใช้นามสกุลคิม มันก็ทำให้พวกเขารู้สึกดี รู้สึกราวกับว่าตัวเองได้เลื่อนฐานะทางสังคม สรุปแล้วในยุคโชซอนนี้ การลงทะเบียนสำมะโนครัวทำให้สามัญชนจำนวนมาก พากันแห่มาลงทะเบียนด้วยนามสกุลคิม จึงทำให้จำนวนผู้ใช้นามสกุลคิมเพิ่มขึ้นมาก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้สัญลักษณ์ของความสูงส่งของนามสกุลคิมเจือจางลงไปมากเช่นเดียวกัน ยุคอาณานิคมญี่ปุ่นกับการบังคับใช้นามสกุล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เป็นช่วงเวลาที่เกาหลีตกเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิญี่ปุ่น ชาวเกาหลีถูกบังคับให้ลงทะเบียนนามสกุล เพื่อที่ทางการญี่ปุ่นจะสามารถควบคุมประชากรได้ง่ายขึ้น และจัดเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ชาวบ้านที่ไม่เคยมีนามสกุลมาก่อน ก็จำเป็นต้องเลือกนามสกุลมาลงทะเบียน โดยมีชาวบ้านบางส่วนถูกบังคับให้ใช้นามสกุลที่ออกเสียงคล้ายกับภาษาญี่ปุ่น หรือไม่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นไปเลย อย่างเช่นแทนที่จะใช้นามสกุลคิม ก็ให้ลงทะเบียนเป็นคิมุ พักเป็นบาคุ และลีเป็นริเป็นต้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ชาวบ้านที่เหลือส่วนใหญ่ก็สามารถเลือกนามสกุลอะไรก็ได้ที่ตัวเองต้องการ ซึ่งนามสกุลคิมถูกเลือกมากที่สุด จึงทำให้ยุคสมัยนี้มีผู้ใช้นามสกุลคิมเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ และหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง เมื่อจักรวรรดิญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ทำให้เกาหลีได้รับอิสรภาพ ใครที่เคยถูกบังคับให้ใช้นามสกุลภาษาญี่ปุ่น ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ภาษาเกาหลีได้ ซึ่งนามสกุลคิมก็ถูกเลือกมากที่สุดอยู่ดี จากช่วงเวลาทั้งหมดที่กล่าวมา เราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่ประชาชนมีโอกาสเลือกนามสกุล ก็มักจะพากันเลือกนามสกุลคิมมากที่สุดเสมอ เพราะถือว่าเป็นนามสกุลที่มีเกียรติและทรงคุณค่าในสังคมเกาหลี แม้ว่าเป็นนามสกุลที่เริ่มต้นจากกษัตริย์กับคนในราชวงศ์เพียงไม่กี่คน ก็เพิ่มมาเป็น สิบล้านแปดแสนหกหมื่น คนในปัจจุบัน และด้วยจำนวนที่มากมายขนาดนี้ บวกกับวัฒนธรรมการตั้งชื่อของชาวเกาหลี จึงทำให้มีปัญหาคนชื่อนามสกุลซ้ำกันเยอะมากๆปัญหาและการแก้ไข ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นนามสกุลใดในเกาหลี ก็ล้วนแล้วแต่มีปัญหาชื่อนามสกุลซ้ำกันทั้งนั้น ซึ่งมันทำให้เกิดความสับสน และมีปัญหาหลายอย่างตามมา ทั้งการสื่อสารในชีวิตประจำวัน การระบุตัวตนในระบบราชการ และในเอกสารสำคัญต่างๆ แต่ทว่าถึงแม้ชื่อจะซ้ำกันมากแค่ไหน เกาหลีใต้ก็ยังมีวิธีการแก้ไขอยู่เหมือนกัน โดยเราจะขอยกตัวอย่าง สาม วิธีที่เด่นชัดมากที่สุดหนึ่งคือการตั้งชื่อเล่น ใช้สำหรับการสื่อสารทั่วไปในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นที่โรงเรียน สมมติว่ามีคนชื่อคิมแทยอนซ้ำกันสองคน ก็จะเอาส่วนที่เป็นชื่อมาตั้งเป็นชื่อเล่น โดยให้คนหนึ่งชื่อแทคนหนึ่งชื่อยอน แต่ถ้าหากมีคนชื่อซ้ำกันมากกว่านี้ ก็อาจจะเป็นการตั้งชื่อเล่นใหม่ขึ้นมาเลย สอง คือการใช้เลขประจำตัวประชาชน ในระบบเอกสารต่างๆ การระบุตัวตนได้อย่างถูกต้องคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดดังนั้นจึงต้องใช้เลขประจำตัวประชาชนเป็นตัวอ้างอิงเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในเอกสารราชการ ข้อมูลธนาคาร ประวัติการรักษาพยาบาล และการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งวิธีการนี้มีความแม่นยำสูงมาก และครอบคลุมแทบทุกอย่างในเกาหลีใต้ สาม คือการแยกแยะสายตระกูล ปัจจุบันมีชาวเกาหลีใต้บางส่วนที่ยังยึดมั่นในประเพณีดั้งเดิม ว่าคนที่มาจากตระกูลต้นสายเดียวกันจะมาแต่งงานกันไม่ได้ แต่ถ้าหากมีนามสกุลคิมเหมือนกัน แต่บรรพบุรุษเป็นคนละสาย อย่างนี้แต่งงานกันได้ไม่มีปัญหา ทีนี้คุณสงสัยไหมครับว่าชาวเกาหลีใต้รู้ได้อย่างไรว่าใครมาจากตระกูลสายไหนกันบ้างคำตอบนั้นอยู่ในระบบที่เรียกว่าบนกวานซึ่งเป็นการระบุนามสกุลพร้อมกับแหล่งต้นกำเนิดของตระกูลยกตัวอย่างเช่นคิมแห่งคองจูหมายถึงต้นกำเนิดของตระกูลคิมสายนี้มาจากเมืองคองจูหรือคิมแห่งกิมแฮก็จะหมายถึงตระกูลคิมสายนี้มีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองกิมแฮโดยการระบุชื่อแบบบนกวานที่ว่านี้จะมีการบันทึกลงในทะเบียนบ้านทะเบียนสมรสใบมรณบัตรและรวมถึงใบรับรองสายตระกูลด้วยซึ่งในแง่ของประโยชน์นั้นนอกจากจะช่วยแยกแยะเรื่องคู่แต่งงานแล้วก็ยังสามารถใช้ในการพิสูจน์มรดกและใช้ในการศึกษาเชิงประวัติศาสตร์ได้อีกด้วย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของนามสกุลคิมนามสกุลอันทรงเกียรติที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนับพันปีและเป็นนามสกุลที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในเกาหลีใต้